FC เดี๋ยวขอทักทาย
ก็ได้หมดแล้ว
FC หน่อยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ
เป็นนี้
ลอเรียวจะไปไหนจ๊ะ กดแข็งแล้วไง รออยู่ อุ้ย FC มา ถอยก่อน เอากิ้ง <laughs> กิ้งผิดปะเนี่ย
ว่า
โอ้โห เจออะไรนักหนาวะเนี่ย บินครับ อย่างนี้ ขอให้ขึ้น โอเค FC
มาได้แล้วปี
FC ซะด้วย ต้องตั้งใจเล่นเป็นพิเศษ เอาปูมาให้ได้ เออ ศึกศักดิ์ศรีของเมธครับ ทำไมคู่กลางเราโหดจังวะ
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
วีโร่
ยังไม่
ใจเย็น
They shall forever be etched upon my soul.
วีโร่เอาว่ะ เขามี2ชีวิตนะ ไปแล้วชีวิตหนึ่ง <laughs> อุ้ย เกี่ยวโดน สวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค เกี่ยวอีก โอ้ฟิกไปทางนู้นว่ะ เคลียร์กลางครับ มูลาดมา ตัวใครตัวมัน ช่วยได้เท่านี้ครับ เคลียร์คีฟกลับบ้าน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถัดมานะครับทีนี้
The moonlight shines as softly as the shadows of my homeland.
มูลา ล่าง
Dragon and Slayer have appeared.
Demonic energy!
หนึ่ง ป้อม
It's starting to rampage within my body again.
เดี๋ยวไปซ้อนเพื่อนก่อนนะ บินดิ โอ้ มันออกไปไวจังเข้าพุ่มนั่นไง
ตามขึ้นมาเลย
วิธีแก้ซาต้า ได้อยู่ตัวหนึ่ง เราเสีย2ว่ะ
มูลาโคตรฟรี
There are no survivors left in the Chunhua sect.
ขอโทษด้วย
What significance
อ้าว บู
does the Qinyu sect leader token hold for me?
ยังไม่ตีเห รอ อุ้ย เดินพลาด
หนักเกิน
โอ้ มันมาแล้วว่ะ บินดิ โอ้ โดนสตันเครื่องตกเลย อะไรวะเนี่ย เทลซวยด้วยเลย
ของเราถูกโจมตี
กระชากกลับมา บินเลยละกัน ไปสองวะโอเค กลาง ตอดป้อมได้อยู่ครับ4 นาทีละ
The faint silver moon illuminates the withered
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ครึ่งหลอด
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ขอแค่ครึ่งหลอด
valleys.
70% ครับถึงเวลาที่เราจะต้องไปหา FC แล้วครับ
เก็บ
เดี๋ยวขอทักทาย FC หน่อยนะครับ
เปิดได้หมดแล้ว
The demonic energy.
ไม่ว่ากันนะครับ ได้2ได้ป้อมด้วย ตีป้อมไปเลย
Although I am unwilling to part with the Valley of Myriad Flowers,
ต้องมารับบนให้เพื่อนนะครับ
only by stepping out from here can I discover a method to cleanse the demonic energy.
กำลัง สลับเลนกันอยู่ให้เพื่อน เคลียร์กลางไปเลย รอ skill ใส่ creep ไปโอเคบิน เสีย ulti แล้ว
Moonlit Phoenix!
กดดันต่อครับ
Blood. A horrid sight.
10 วิมีบินอีกรอบ
Coating the ground.
ไม่มีใครกันกลาง นะ
Even the moon has taken
เขาก็รู้นะว่าเราไม่มีบินอะ
กลางแตกนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคเพื่อนผมมาครับ อันติเราไวกว่า มาแล้วจ้า
Your team has destroyed a tower. My homeland. I swear to eradicate the Shadow Lunar Sect. For the sake of my comrades, exacting revenge on my master's behalf.
รอเลี้ยวห้าวจริง กระชากกลับมา ต้องรอจังหวะครับบินเลย เพื่อนอยู่เยอะ
ตีตายสอง
โอ้ รอเลี้ยวเป็นนะเนี่ย วีโร่ไม่รอดตรงกลางยังไง ไม่มีบินด้วย
There are no survivors left in the Chanhua sect. What significance does retaining
เคลียร์คีไปครับ
ของเราถูกโจมตี
มามีบินแล้วเข้ามา โอ้ยมันเข้ามาจริงโอ้บินไม่ทัน ขอโทษ
Of 1,000 flowers.
อืม
The moonlight! The demonic energy is restlessly stirring.
เคลียร์กลางไปครับ
It seeks to break through the suppression of the enchantment!
รวยรวย แบบนี้ ใครมาตรงกลางผมจะบินให้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้สองตัวไม่ไหวครับ หนีก่อน
ถอย
ต้องระวังบีแจนละ มันเจอหน้าผมมันขับรถชนอย่างเดียวเลยนะ FC ตัวจริงนี่หว่า
There are no survivors left in the Chanhua sect. What significance
รอเลี้ยวอยู่ตัวเดียวยังไงดี
does retaining the sect leader token hold for me?
บินนี่ครับ ได้ปะโอ้ไม่ได้ด้วย ตุยเองโอ้เพื่อนมาทีละคน
Enemy ultimate.
เทลก็โดนโอ้ยฟิกหลบทันยิงไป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  เอาโดนคีทีหนึ่ง
The valley shall witness the blossoming of 1,000 flowers.
เคลียร์กลางก่อนครับ เพื่อนได้ไหมข้างบน อ้าวได้ฟินิกซ์ด้วย
An ally has been defeated.
Silver moonlight illuminates the withered flowers, echoing with mournful cries.
มังกร
The demonic energy is desperately stirring.
ไปหาเงามูลาดครับ
It seeks to break through the suppression of
ทิ้งไว้ตรงไหนเอ่ยหรือว่ายังไม่ได้ทิ้ง
Defeated. Double kill.
บินดิ เอ้าเครื่องตก
Enemy double kill.
<laughs> บินไม่เข้าพายุ
Your team has destroyed a tower.
นี่แหละ เม็ดส้มมันก็พลาดอย่างนี้แหละ
Is as softly as the shadows of
มันเป็นอดีตไปแล้ว เราต้องไปกันบนนะครับ
To eradicate the Shadow Lunar Sect. For the sake of my comrades,
ลอเลี้ยวไม่กลับตุยนะหิวคีปอะ
ออกมาแล้ว
ตาม
หนึ่งหนึ่งไม่ใช่กิ๊กหากูอะไอ้เหี้ยคนนี้
ลอเลี้ยวจะไปไหนจ๊ะ กดแข็งแล้วไงรออยู่ อุ้ย FC มา ถอยก่อนเอากิ้ง <laughs> กิ้งผิดปะเนี่ย
Has been defeated.
โอ้โหเจออะไรนักหนาวะเนี่ยบินครับอย่างนี้ ขอให้ขึ้นโอเค
Enemy double kill.
As the light shines as softly as the shadow. After I have eradicated the demonic energy, I will surely revive the Chanhua sect.
ฟินิกยังไงมูลาดเก็บ stack อยู่ อ้าวทิ้งเอาไว้ มันไม่สับว่ะ
Demonic energy. It's starting to ramp.
เทลโดนแล้ว บินครับ เอ้าทำไมเครื่องตกอีกล่ะ รอ3 วิ บินต่อ
Defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ช็อตแก้เขิน แปลกใจเราก็ไปตรงพายุนะทำไมเครื่องตก
Triple kill.
อาจจะโดนขัด มองไม่ทัน ปะสามทาง
The faint silver moon illuminates the withered
อย่าเพิ่งจบบ้านนะเพื่อน ให้โอกาสเขาหน่อย ให้โอกาสเขาเป็น FC
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบถอยมา
super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
ให้โอกาส FC หน่อยครับ
The shadows of my homeland.
ไม่เป็นไร ไม่เอา ถอยมา
นอนอยากนอน
Although I
อยากนอนเอา ได้นอนสมใจ โอเค แล้วผมก็เพิ่งสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ Benzato RoV สามารถเข้ามาในกลุ่มได้นะ สอบถามผมได้ทุกเรื่องเลย หรือไม่ก็ชวนกันเล่นเกมได้นะครับ กลุ่มนี้ ก็เริ่มมีสมาชิกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ